ทำ SEO ให้ติด คนเห็นคุณเยอะๆ ยังไงคุณก็ปิดการขายได้เยอะกว่าฮะ ตั้งแต่ปี หกหก เป็นต้นไป อีก สิบยี่สิบ ปี SEO จะเหมือนเดิมทุกปี หมดยุคเทคนิคแล้วฮะ ต่อไปวัดกันที่คุณภาพล้วนๆ แบบสมบูรณ์แบบ SEO การตลาดออนไลน์ที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีไม่ได้พูดเกินไปฮะ อันนี้พูดจริงแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ ถ้าเราเข้าใจ ห้า คอนเซปต์ของการทำ SEO นะ เราจะสามารถทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยอยู่แบบร้อยปีได้สบายๆเลย ฉะนั้นเรามานั่งฟังกันนะฮะว่าคอนเซปต์มันมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง SEO เนี่ยจะทำให้ลูกค้าเจอเราได้เร็วขึ้น สร้างตัวตนได้ไวมากขึ้น อันนี้คือเรื่องจริง ของที่ดีที่สุดในโลก ถ้าไม่มีคนเห็นของของคุณ คุณย่อมขายไม่ได้ถูกปะ ดังนั้นเนี่ยการจะพัฒนาเพียงสินค้าเพียงอย่างเดียว แล้วไม่ทำการตลาดเลยอ่ะ มันเป็นความเสี่ยงอย่างมากนะ มันทำให้คนเนี่ยไม่รู้จักคุณนะ ดังนั้นถ้าสินค้าของคุณดี คือดีกว่าคู่แข่งละ น่าพอใจละ คุณพัฒนาด้านการตลาด ทำ SEO ให้ติด คนเห็นคุณเยอะๆ ยังไงคุณก็ปิดการขายได้เยอะกว่าฮะ นี่คอนเซปต์ง่ายๆของ SEO นะฮะ ข้อที่หนึ่ง ตั้งแต่ปี สองห้าหกหก เป็นต้นไปนะฮะ SEO ของแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น TikTok มันไม่เหมือนกัน มันมีวิธี มันมีวิธีการทำ SEO ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับอะไรรู้ไหม ขึ้นอยู่กับมันเป็น เทค หรือมันเป็นวิดีโอ เทคคืออะไร วิดีโอคืออะไรครับอาจารย์ เทคอ่ะ มันก็คือรูปภาพ ตัวอักษร บทความ อ่า ก็ที่เราอ่านๆกันน่ะ เหมือนเราเปิด Facebook มาตัวอักษรพึบพับเลย เราเรียกว่า เทค ส่วนวิดีโอก็เป็น short video กับเป็นวิดีโอแนวนอนมาตรฐาน เราเรียกว่าเป็นวิดีโอ อ่า เรามาทำความเข้าใจก่อนนะ ข้อที่สองเนี่ย SEO ของแต่ละแพลตฟอร์มไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับเป็น เทคหรือวิดีโอนะ ข้อที่สาม ขอพูดถึงเรื่อง เทคก่อน เทคก็คือ SEO ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนะ เทคหมายความว่าอะไรฮะ เทคคือตัวอักษรฮะ การทำเว็บไซต์ การทำ sales page การทำบล็อก การทำบทความ หัวใจสำคัญ หัวใจสำคัญเลยนะ ผมสรุปอย่างนี้เลยนะ ตั้งแต่ปี หกหก เป็นต้นไป อีก สิบยี่สิบ ปี SEO จะเหมือนเดิมทุกปี ว้าว อาจารย์ฟันธงอย่างนี้เลยเหรอ ฟันธงอย่างนี้เลยฮะ ยี่สิบ ปีต่อจากนี้ SEO จะเหมือนกันทุกปี นั่นคือ ใครทำเว็บ แล้วคนดูเว็บได้นาน เว็บนั้นอยู่ข้างบน อ่า บนสุดหรือเปล่าไม่รู้แต่อยู่ข้างบน ใครทำบทความ แล้วคนอ่านบทความได้นาน ใครอ่านบทความได้ต่อเนื่อง ขยันเข้ามาดูบทความที่เราอัปเดตเรื่อยๆ แฟนเพจนั้นอยู่ข้างบน ก็คือกดอะไรก็เจอแต่แฟนเพจ สักพักแฟนเพจก็แนะนำนู่นนั่นนี่โน่นไปเรื่อยๆ คนก็จะเห็นบ่อยๆ คือต่อจากเนี้ย everything ที่เป็น text ที่เป็นออร์แกนิก ที่เป็น SEO จะต้องทำให้คนอยู่กับเราได้นานที่สุด อ่า นี่คือข้อสาม ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ วิดีโอทุกประเภท ต่อจากนี้ไป YouTube TikTok Facebook ถ้าอยากทำให้คนดูเยอะๆ อยากทำให้คนเห็นเยอะๆ นับกันที่ watch hour อย่างเดียว watch แปลว่าดู hour แปลว่าชั่วโมง จำนวนชั่วโมงที่ลูกค้าดู จำนวนชั่วโมงที่คนดู ถูกป่ะ ใครที่ทำให้วิดีโอของเรา ดูได้นานกว่ากัน คือสมมติมีคนดูร้อยคน ดูคนละหนึ่งนาที วิดีโอนั้นนับว่าหนึ่งร้อยคะแนน แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอีกวิดีโอหนึ่งมีคนดูห้าสิบคน แต่แต่ดูคนละสามนาที วิดีโอแรกนะ มีคนดูหนึ่งร้อยคน คนละหนึ่งนาที นับเป็นหนึ่งร้อยคะแนน วิดีโอที่สองมีคนดูห้าสิบคน คนดูน้อยกว่านะ แต่ดูคนละสามนาที รวมเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีนะ อย่างนี้คือ watch hour เยอะกว่า วิดีโอที่สองจะติดอันดับ SEO ที่เยอะกว่าฮะ ฉะนั้นเนี่ยเราสรุปง่ายๆเลยฮะ ด้วยข้อที่ห้าข้อเดียวเลยฮะ สรุปหมดยุคเทคนิค ไม่มีแล้วทำ farming ไม่มีแล้วทำ chain ไม่มีแล้วมานั่งทำโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ทำ link view อะไรไม่มีอีกแล้วฮะ หมดยุคเทคนิคแล้วฮะ ต่อไปวัดกันที่คุณภาพล้วนๆ แบบสมบูรณ์แบบ จะเป็นเทคเป็นบทความ เป็นคลิป แนวตั้งแนวนอน เป็นไลฟ์วัดกันที่ watch hour คือคุณภาพล้วนๆ การจะหลอกคนให้เข้ามาดูวิดีโอเยอะๆ แต่ดูกันคนละหนึ่งนาที ย่อมสู้การที่หาคนเป็นแฟนพันธุ์แท้ แล้วดูวิดีโอนานๆไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดของ SEO ในยุคต่อไป คือคุณภาพ ไม่ใช่ปริมาณอ่า get นะ วันนี้ยังไงผมอาจารย์ตรีขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคอนเทนต์นี้นะ จะสามารถนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์สูงสุด หาเงินหาทองได้ และมีความสุขกับการสร้างคุณภาพ ยังไงวันนี้ผมไปก่อนครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ รอดูคลิปต่อไป ขอบคุณนะครับขอแนะนำคอร์สหลัก thebiz คอร์สเรียนสด สาม วันณสถาบัน เรียนกับผมเปิดคอมไปพร้อมกันเลย ลูกศิษย์มากมายเริ่มต้นจากคอร์สนี้ สอนยิง ad ทุกประเภท สอนตั้งแต่หาสินค้าเจรจาราคานำเข้าส่งออก ยิง ad YouTube TikTok Facebook ไลน์ แอดปิดการขาย ครบถ้วนกระบวนความไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้ยกมือได้ มีพี่เลี้ยงประกบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมเรียนจบมีวิดีโอย้อนหลัง และมีอัปเดตกันทุกเดือนด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปเจอกันที่คอร์สนะครับ ขอบคุณครับ